ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมรุ่นแรกเนื้ออาปาก้านะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สวยๆงามๆเป็นพระรูปหล่อโบราณที่งดงามจริงๆองค์หนึ่งองค์นี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ ติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม เอามาชมพระกันต่อนะครับหลวงพ่อเดิมเพราะผมได้มาใหม่นะครับ เป็นพระเก่าเก็บนะครับพระบ้านๆนะครับ พระพื้นบ้านนะครับ เป็นพระที่งดงามจริง ๆ ดูเมตตานะครับ ดูตาหลวงพ่อเดิมนะ พุทธศิลป์ดูตาในตาหลวงพ่อเดิมแล้วจะมีเขาเรียกว่ามีเมตตาหรือเดือยไก่นะครับ ที่เมตตา พระองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ รุ่นแรกนะครับที่ออกมาไม่ค่อยได้พบได้เห็นได้เจอได้เท่าไหร่นะครับ เก่ามากครับ เป็นพระเก่าเก็บเป็นพระของชาวบ้านดูด้านข้างนะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังเก่าจริง ๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ สนใจเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ กราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ โทรมาหลังไมค์ติดต่อทางไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้ติดต่อทางไลน์ได้และโทรติดต่อตรงมาได้เลยครับ หลังไมค์ ถ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมาเอามาชมพระกันต่อเลยนะครับ เอาดูความงดงามดูความเก่าของพระนะครับ สนิมเป็นประกายเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ น่าเก็บ รักษาหรือเก็บไว้บูชานะครับ เป็นสิริมงคลและให้แก่ตัวท่านเอง หรือครอบครัวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ถ้ามองเห็นแล้วความงดงามของพระองค์นี้เป็นพระ ยุคนี้ยุคแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับที่ออกมานะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ รุ่นแรกนะครับ ที่ผมนำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นพระของผมเองนะครับ เป็นพระของผมเองติดต่อมาได้เลย ราคาคุยหาได้หลังไมค์นะครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ อยากเป็นเจ้าของดูนะครับด้านก้นนะครับมีรอยจานนะครับรอยจานครับ เก่ามากครับ รอยจานเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ รอยจานอักขระภาษาขอมอาจารย์ไว้ที่ก้นนะครับ นี่แหละสังฆาด้านหน้า ดูครับ ดูความงดงามพุทธศิลป์นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าจริง ๆ นะครับ เก่าจริงๆเพราะพระเป็นพระบ้านบ้านเลยนะครับ พระพื้นบ้านนะครับ จากชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ที่ผมได้มาและผมก็นำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเผื่อท่านใด สนใจมีบุญวาสนาอยากเป็นเจ้าของก็ติดต่อหลังไมค์เบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง และติดต่อมายังไลน์ส่วนตัวของผมได้นะครับทางไลน์ส่วนตัวเบอร์นี้แหละครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆผมนำพาวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้สวัสดีครับ